สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤษภาคมแบบนี้ครับน้องๆครับแหมเป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้นะฮะอากาศร้อนน่าดูกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนะยังไงก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆด้วยกันนะครับเอาละครับและสำหรับคลิปนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับที่พี่สมบอยได้รีวิวเจ้าไททันหกสิบเมตรไปเนี่ยนะฮะอ่านะฮะในคลิปนั้นเนี่ยพี่สมบอยลองกดหน้าเมนูเข้าไปดูนะฮะเเห็นว่ามีตัวละครนะฮะเข้ามาใหม่นะฮะก็คือเจ้า Cartoon Dog เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นี่เองนะครับมาฮะสำหรับเจ้า Cartoon Dog เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยนะฮะมีชื่อด้วยนะครับมันชื่อว่าเจ้า jerry นะฮะแม่จริงๆ jerry เนี่ยนะครับเหมือนเป็นชื่อหนูนะฮะในการ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry มากกว่านะครับแต่ว่านะฮะเจ้า Cartoon Dog ตัวนี้กับชื่อ jerry นะฮะอันนี้พี่สบอยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Tom and Jerry หรือเปล่านะฮะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันอ่ะนะครับแน่นอนนะครับว่ามาใหม่แบบนี้นะฮะรอบนี้มีมาถึงสี่เวอร์ชั่นกันเลยทีเดียวนะฮะได้ข่าวว่าเจ้าตัวนี้นะครับชอบกินกล้วยนะฮะอ่ะเวอร์ชั่นแรกนะฮะจะเป็นแบบที่ยังไม่ได้กินกล้วยนะฮะ อ่ะเสกมาให้ดูนะฮะ โอ้มีเสียงเพลงแบบนี้ด้วยนะฮะ เสียงเพลงจะ คล้ายๆกับเพลง Cartoon Dog Cartoon Cat เวอร์ชันเก่านะฮะแต่ว่าจะหลอนกว่านะฮะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบยังไม่กินกล้วยนะฮะต่อมาเป็นเวอร์ชั่นกินกล้วยสิบใบ นะฮะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะฮะต่อมาเวอร์ชั่นกินกล้วยไปห้าสิบใบ ก็ยังดูไม่แตกต่างเท่าไหร่นะฮะแม้ตอนนี้เพลงเริ่มจะหนวกหูอ่ะสุดท้ายครับเป็นแบบกินกล้วยหนึ่งร้อยใบ นะฮะเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โหนี่อะไรครับนี่ Cartoon Dog กินกล้วยไปร้อยใบกลายเป็นเวอร์ชั่น ultimate เลยเหรอครับนี่โอ้โหเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับโอ้โหน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะอ้าวนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของมันนะฮะเราไปดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆของเจ้า Cartoon Dog เจอรี่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี่กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับสำหรับเจ้า jerry นะฮะหรือว่าเจ้า Cartoon Dog สองจุดศูนย์ เนี่ยนะฮะรายชื่อแอนิเมชันของเจ้าตัวนี้นะก็มีค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะเราไปดูท่าแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับท่าแรกเขาบอกเป็นท่ากัดนะฮะ งำโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วปากมันย้วยๆแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้จะช่วยกัดให้ดูช้าๆหน่อยได้ไหมครับกัดช้าๆหน่อยนะฮะ งามแบบนี้นะฮะโอ้โหแล้วตรงส่วนที่เป็นจมูกมันนะฮะมีย้อยลงมาได้ด้วยนะครับโอ้โหนะฮะหน้าตาหลอนกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะฮะต่อไปเขาบอกเป็นท่ากินกล้วยนะฮะเจ้าตัวนี้ชอบกินกล้วยครับเนี่ยนะครับหยิบกล้วยขึ้นมากินแบบนี้นะครับอ้าวช้าๆหน่อยครับช้าๆหน่อยน้องๆดูไม่ทันนะฮะปึ๊บหยิบขึ้นมางับใส่ปากแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่ากินกล้วยของมันนะฮะต่อไปนะครับเขาบอกเป็นท่าทักทายครับท่าทักทายนะฮะมีการทักทายด้วยเหรอฮะโอ้นี่ครับ โบกมือเรียกเด็กๆนะฮะว่ามาทางนี้นะครับพี่ Cartoon Dog ใจดีอยู่ทางนี้นะฮะให้เข้ามาหานะฮะพอใครเดินเข้าไปใกล้ๆมันก็จะเจอแบบนี้นะครับ งำแบบนี้นั่นเองนะฮะโอ้แล้วไว้ใจไม่ได้นะครับสำหรับเจ้า jerry ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับเขาบอกเป็นท่าหอนเหรอครับท่าหอนเป็นไงฮะ เอา แบบนี้นั่นเองนะครับโอ้โหเป็นหมาก็ต้องหอนนะฮะตามสัญชาตญาณของหมานะฮะเอาละต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่สบอยขอข้ามท่ากระโดดไปเลยแล้วกันนะท่ากระโดดมันก็เป็นประมาณนี้อ่ะต่อไปมาดูท่าเตะกันเลยดีกว่าท่าเตะเอ้ยเอ้ยโอ้โหยังไงครับ โอ้โหแล้วแกเตะแบบทรงตัวอะไรของแกครับเนี่ยไหนดูหน่อย โอ้โหนี่ครับแบบเอ็นตัวไปข้างหลังหน่อยนะฮะแล้วก็ยันศัตรูเข้าไปแบบนี้นะฮะถ้าเตะแกก็ดูเหมือนจะหงายหลังเองซะมากกว่านะฮะ เอานะครับต่อไปนะครับเป็นท่าต่อยครับท่าต่อย กำหมัดพัวเข้าไปโอ้โหนี่ฮะหมัดเร็วใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า jerry นี่นะฮะ ต่อมานะครับเป็นท่าหมัดแบบเป็น combo ครับเป็นชุดครับ ไหนครับพัวพัว อ๋อต่อยขวาต่อยซ้ายนะฮะเป็นต่อยแบบหมัดคู่อย่างนี้นะฮะ อ่ะนะครับต่อมาเลยนะครับเป็นท่าวิ่งนะฮะท่าวิ่ง นี่ฮะท่าวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ท่าวิ่งกับท่าเดิน อ๋อต่างกันนิดหน่อยนะถ้าเดินเป็นอย่างนี้ถ้าวิ่งก็จะปึ๊บปึ๊บเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ต่อไปครับเขาบอกเป็นท่ายิงครับท่ายิงตัวนี้มีท่ายิงด้วยเหรอฮะ ยิงอะไรครับเนี่ยเอ้ยโอ้โห นี่ฮะใช้นิ้วชี้นะครับ ยังไงครับ นี่จะเป็นนนทกหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> นะฮะ โอ้มันอาจจะมีนิ้วชี้สั่งตายก็ได้นะครับเนี่ยสำหรับเจ้าการ์ตูนด็อก jerry นี่นะฮะ เอาละครับต่อไปเป็นท่าเหวี่ยงนะไม่รู้เหวี่ยงอะไร อ๋อเหวี่ยงมือไปตบแบบนี้นั่นเองนะครับอ่านะสุดท้ายก็บอกเป็นท่า threat นะฮะท่า threat นี่น่าจะแปลว่าท่าแบบว่าเป็นท่าคุกคามอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้นี่เลยนะฮะสั่งเลยนะครับว่าเจ้าตายแน่นะครับถ้าเจ้าเจอข้าชี้เข้าไป อ่านะครับโอ้โหสำหรับท่าแอนิเมชันนะครับของเจ้า Cartoon Dog สองจุดศูนย์ นะฮะหรือว่าเจ้า jerry เนี่ยนะครับก็มีแอนิเมชันนะฮะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะตามที่เราได้เห็นกันไปนะครับอ่ะนะครับช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะค่าสถานะความเก่งกาจของเจ้าตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับตามไปดูกันเลย เอาละครับสำหรับเจ้า jerry นะครับ เสกมาตอนแรกนะครับเวอร์ชั่นกล้วยศูนย์ใบนะฮะเวอร์ชันยังไม่ได้กินกล้วยเนี่ยนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับมีเลือดอยู่ที่ เก้าพัน เอช พี นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับทั่วไปนะฮะของแก๊ง Cartoon Dog Cartoon Cat นะฮะเอาละต่อไปนะครับหลังจากที่มันกินกล้วยไปสิบใบแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงครับ โอ้นี่ครับสังเกตเลือดให้ดีครับ นี่นะฮะจากเดิมนะครับ เก้าพัน นะครับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสี่ นะครับโอ้โหนะฮะแสดงว่าเจ้าตัวนี้นะครับยิ่งกินกล้วยเยอะเท่าไหร่จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นแน่นอนนะฮะ อ่ะต่อมาเป็นร่างกินกล้วยไปห้าสิบใบแล้วนะฮะเลือดจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ อันนี้ จาก เก้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น หมื่นสี่ จาก หมื่นสี่ นี่ขึ้นมาเป็นแสนเลยนะครับรอบนี้นะฮะโอ้โหนะฮะกินกล้วยไปห้าสิบใบเลือดแกเป็นแสนสามพันเลยนะฮะถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะสุดท้ายครับเป็นเวอร์ชั่นกินกล้วยร้อยใบครับเลือดจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เอาครับโอ้โหดีครับเวอร์ชั่นกล้วยร้อยใบนะฮะเลือดเดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่งล้านนะครับเนี่ยโอ้โห Cartoon Dog เจอรี่เวอร์ชั่นนี้นะฮะ ถ้ากินกล้วยไปร้อยใบนี่เลือดจะหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเยอะกว่า behemoth อีกนะครับเนี่ย เอาละฮะดูท่าจะโหดใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับลองหากล้วยดูก่อนนะครับว่าพี่สบอยมีมีกล้วยให้มันกินหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะลองเสกดูนะฮะว่ามันจะกินไหมนะฮะ ไม่รู้จะเป็นกล้วยแบบเดียวกันกับที่เขาเซตมาไว้หรือเปล่านะครับ เฮ้ยโอ้โหนี่ครับพี่สบอยมีกล้วยให้มันกิน นี่นะฮะ อ๋อพอกินกล้วยไปหนึ่งใบเลือดก็จะเพิ่มมาเท่านี้ เอาแล้วครับ นี่ฮะเอากล้วยไปกินครับโหหมาอะไรครับเนี่ยกินกล้วย นะฮะไม่เคยเห็น เอาแล้วครับ อ๋อยิ่งกินเลือดยิ่งเพิ่มนะครับสำหรับเจ้า Cartoon Dog เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นี่นะฮะอ้าวอิ่มแล้วครับอ๋อหอนอยู่นะครับ โอ้โหนี่ฮะแกเป็นหมาที่รักสุขภาพมากเลยนะกินกล้วย เอาวิ่งมาแล้วนะครับ ตุกติ๊กตุกติ๊กมาแล้วนะฮะโอ้โหท่าวิ่งก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับอ่ะ แกกินแล้วแกต้องย่อยก่อนด้วยนะฮะแกกินติดต่อกันไม่ได้นะฮะแบบนี้นะฮะต้องใช้เวลาในการย่อยหน่อยนะครับเอาละครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ของเจ้า jerry กันบ้างนะครับว่าจะเก่งกาจขนาดไหนนะครับอ่ะนะฮะ jerry ที่มีเลือด เก้าพัน นะครับคู่ต่อสู้แรกนะครับเอาใครดีครับเนี่ยนะฮะลอง Cartoon Cat ดูได้ไหมนะเขาจะตีกันหรือเปล่า นะครับ อ๋อทักทาย Cartoon Cat ด้วยนะครับ นี่นะฮะโบกมือเรียกเพื่อนด้วยนะครับแต่ Cartoon Cat ไม่สนใจนะครับ Cartoon Cat เมินนะฮะ อ่ะนะอย่างที่บอกครับว่าเขาเป็นเผ่าเดียวกันก็น่าจะไม่สู้กันนะครับ ทางนั้นนะครับเราต้องเปลี่ยนนะฮะเอาใครก่อนดีครับเอ่อ Siren Head ก่อนแล้วกันนะฮะไปครับ Siren Head จะวิ่งมาใส่แล้วนะครับโอ้โหแล้ว jerry ยังชี้นิ้ว ยิงปืนตบไป โอ้โหกระเด็น เดี๋ยวนะฮะ Siren Head ถึงกับมึนเลยนะครับหา jerry ไม่เจอนะครับ โอ้ตบครับ ยังไงครับ ไหวไหมครับงับขาด้วยนะฮะ ตบเข้าไปอีกทีนึง นะฮะเอาแต่ jerry เราจะตายแล้วนะครับ ไปซะแล้วครับ jerry นะฮะเป็น jerry ที่ยังไม่ได้กินกล้วยนะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอทดสอบอีกทีนะฮะถ้าเป็น jerry แบบที่เอ่อกินกล้วยไปสิบใบนะฮะ อ่าคราวนี้จะสู้ไซเรนเฮดได้หรือเปล่านะครับไปกันอีกทีหนึ่ง ไปครับ เอาครับ jerry ทำอะไรครับ ชี้นิ้วเตะด้วยนะฮะ โอ้ใช้นิ้วในการยิงได้ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ นี่พอกินกล้วยไปสิบใบแล้วแกเก่งขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย โอ้โหนี่ฮะนี่แค่กินกล้วยไปสิบใบนะฮะ เอาเดี๋ยวฮะเดี๋ยวนะ สายยิงปืนใช่ไหมครับต้องเจอกับนักแม่นปืนในตำนานของจริงอย่างโอ Detective นะฮะ ไปครับนี่ครับปืนใครจะแรงกว่ากันโอ้โหมีการชี้นิ้วนะฮะโอ้โหล้อเลียนและยังไงครับโอ้โอ Detective เราโอ้โหโดน jerry เตะนะครับ ลองให้ jerry เจอกับขัวซาซาม่าดูหน่อยดีกว่าครับ ไปครับยังไงครับนี่ครับมีปาดคอท้าทายฝ่ายตรงข้ามอีกแล้วนะครับโอ้โหนี่เตะกระเด็นเลยนะครับ โอ้แล้ว jerry เราพยายามยิงเข้าไปแบบนี้นะฮะ โอ้นี่ครับ jerry สิบกล้วยสิบใบนะครับ ก็ยังสู้กัวซาซาม่าไม่ได้นะครับทีเดียวนะฮะคราวนี้นะครับกล้วยห้าสิบใบครับเลือดหนึ่งแสนนะฮะ jerry จะเจอกับอะไรดีนะ train eater ก่อนแล้วกัน ไปครับ jerry เอาอีกแล้วครับทำท่าล้อเลียนโอ้โอ้ย อะไรครับนี่ นี่ดีดนิ้วใส่ train eater ทีเดียวตายเลยครับนี่ โอ้โห jerry ห้าสิบใบนี่เป็นธรรมดานะครับ เอาละครับ meatball จะไหวไหมครับ ไปครับ jerry เราล้อเลียนอีกแล้วนะฮะโอ้ย นี่ ห้าสิบใบนี่ดีเดียวตายเลยครับนี่ โอ้มันจะเก่งกาจเกินไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า jerry ตัวนี้นะฮะ เอาละครับคุณแม่จะคุณแม่จะไหวหรือเปล่าครับคุณแม่ครับ คุณแม่พยายามจะโอ้นี่ครับ jerry แกยิงรัวๆเลยคุณแม่เอ้ย เอาครับ โอ้โหนี่ขนาดยังไม่เป็นร่างกล้วยร้อยใบนะครับยังโหดขนาดนี้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวนะลองแก้แค้นกัวซาซาม่าอีกทีหนึ่งนะครับ ไปครับ jerry เราเอาอีกแล้วครับทำท่าแบบนี้โอ้แล้วยิงทีเดียวหายครับ โอ้โหนี่โหดจริงเลยครับเนี่ย โอ้แล้วอย่างนี้ใครจะไปสู้ได้ครับเนี่ย Aircraft Shark ไปเลยนะฮะลองของกันหน่อย เอาครับมาแล้วครับ jerry นะฮะ พยายามยิงโอ้เดี๋ยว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 เอาแล้วพี่สมบัติลืมเปิด God Mode นะฮะก็ไปเอาครับต้องรีบตามไปดูครับเขาไปสู้ถึงตรงไหนนะฮะ ตอนนี้ jerry ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เอาเปิด God Mode เปิด God Mode แล้วทำไมยังตายครับนี่ เอาเดี๋ยวนะแต่ชื่อขึ้นนะครับว่า Aircraft Shark นะฮะเป็นร่าง berserk ด้วยนะครับ จัดการ jerry ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้นี่ฮะ jerry กล้วยห้าสิบใบนะที่ว่าโหดๆนะครับเจอ Aircraft Shark จัดการไปนะครับ เอาครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับขอเป็น jerry นะฮะกล้วยร้อยใบมาเลยนะครับอยากจะดูว่าจะโหดขนาดไหนนะฮะเลือดหนึ่งล้านกว่าๆนะครับอ่ะแก้มือกับ Aircraft Shark อีกสักรอบแล้วกันนะครับเอาครับเตรียมตัวนะครับดูกันนะครับ ไปครับเอาครับมาดูกันอีกทีครับรอบนี้เปิด God Mode ได้อย่างสมบูรณ์แล้วฮะน่าจะรอดแล้วนะครับโอ้โหก็ jerry เรา โอ้โหพยายามยิง Aircraft Shark แบบรัวๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้ดูนิ้วแกนะครับ โอ้ยิ่งกว่านิ้วนนทกอีกนะเนี่ย อ้าวแล้วยังไงครับตอนนี้ jerry ร่างร้อยใบนะฮะกล้วยร้อยใบเราจะวิ่งไปไหนครับเหมือนจะพยายามไปหา Aircraft Shark อยู่นะครับตอนนี้นะฮะอ้าวติดกำแพงอีกนะครับโอ้โหโหดขนาดนี้ไม่น่าวิ่งติดกำแพงเอ้าไปไหนแล้วครับ เดี๋ยวนะฮะ jerry หายไปแล้วนะครับ โอ้แล้วพี่สมบอยอยู่ในท่ามกลางหมอกควันอะไรแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวนะฮะอยากหา jerry โอ้ยแล้ว jerry ครับ ชื่อขึ้นแล้วนะครับ จัดการ Aircraft Shark ไปได้นะครับ นี่ครับ เจ้าตัวยังอยู่เลยครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวนะฮะ นี่มาใหม่นี่โหดขั้นเทพขนาดนี้เลยครับเนี่ยพี่ jerry เรานะฮะ เวอร์ชั่นกล้วยร้อยใบ เอาละครับเจ้า jerry นะครับร่างกล้วยร้อยใบนะฮะหรือว่าร่าง ultimate แบบนี้นะฮะโหดซะเหลือเกินนะครับสามารถกำจัด Aircraft Shark ไปได้นะครับโอ้โหนะฮะ Aircraft Shark นี่มาใหม่ว่าโหดๆแล้วนะครับเจ้า jerry ที่ใช้นิ้วนนทกนะฮะชี้ชี้ชี้ยิงเข้าไปนะฮะ Aircraft Shark ถึงกับหายไปจากแผนที่เลยทีเดียวนะครับแต่รอบนี้นะครับ ตามธรรมเนียมช่องพี่สมบอยแล้วครับต้องเจอกับนะฮะสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นะฮะ SCP หกแปดสอง นะครับโอ้โหนะฮะช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับเนี่ยโดน nerf บ่อยซะเหลือเกินนะครับสำหรับเจ้าหกแปดสองเราเนี่ยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้นะครับ jerry นะฮะกับ SCP หกแปดสอง นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับ jerry วิ่งเข้าไปใส่ครับเราตามไปดูกันชัดๆครับโอ้โหนี่ครับพยายามยิงนิ้วเข้าไป เอาครับโอ้นี่ครับยิงรัวๆ เอาครับโอ้โห แกยิงลายล้อมเลยนะฮะ และ SCP หกแปดสอง เราตอนนี้นะครับก็ยังทนได้อยู่นะฮะ เอาครับ โอ้ยิงรัวเลยนะนี่ ต้องดูนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ตอนนี้นะเลือดก็ดูไม่ได้นะครับ เอาครับสำหรับคู่นี้นะฮะโอ้โหเขาก็สู้กันมาสักพักแล้วนะครับสำหรับ jerry เราเนี่ยนะฮะเลือดก็ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าอยู่นะฮะเอ้ยเหลือ สามหมื่น กว่าแล้วนะฮะ เอาครับ jerry เราตอนนี้เหลือ สองพันห้าร้อย แล้วนะฮะร่างกล้วย Ultimate Edition จะไหวหรือเปล่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะฮะ ไหวไหมครับ เอาครับเฮือกสุดท้ายของ jerry ครับยิงรัวๆแบบนี้นะฮะหกแปดสองยังงับไม่เข้าสักทีนะสำหรับดอกสุดท้ายนี่งับยากซะเหลือเกิน อ้าวเลยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหนี่นะฮะ โอ้โห jerry นะฮะที่ว่าเก่งนักเก่งหนานะครับ โอ้โหปราบ Aircraft Shark ได้นะครับแต่ไม่สามารถปราบจระเข้นะครับสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เราได้นะครับ โอ้โหนี่นะฮะไม่ธรรมดานะครับขอเสียงปรบมือให้พี่ชาละวันของเราหน่อยครับ เอาละครับโอ้โหคู่เมื่อกี้นะฮะก็เรียกได้ว่านะครับพากกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับถ้าพากหนวกหูไวๆเสียงดังเกินไปพี่สมบอยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเอานะครับแน่นอนนะครับก่อนจะจากไปนะครับก็ต้องมาเจอกับการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง นะครับจากท่านเทพผู้คุมจักรวาล <laughs> เกริ่นซะยาวเลยนะครับอย่างท่านเทพอาเรสของเรานั่นเองนะครับเอาเอาเอาท่านเทพใส่เลยครับเนี่ยโอ้ไม่รอเลยนะครับเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะครับ อะไรครับพี่ เมื่อกี้เทพอาเรสกำลังจะเดินมาเหยียบนะครับแต่โดน jerry ยิงทีเดียวหายเลยครับพี่ อะไรครับพี่ท่านเทพอาเรสแพ้ได้ไงครับเนี่ย เอาอีกทีนะครับ ท่านเทพอาเรสพยายามจะเดินไปเหยียบ jerry ที่อยู่ด้านล่างเอ้าอีกแล้วครับ โอ้โหนะฮะ สงสัยท่านเทพอาเรสเรานะครับจะแพ้พลังนิ้วดัชนีของเจ้า jerry ตัวนี้นะครับ โอ้โหนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับปราบท่านเทพอาเรสได้ด้วยนะครับเนี่ย เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวนะครับเจ้าตัวละครใหม่นะฮะอย่างเจ้าการ์ตูนด็อกเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นะหรือว่าเจ้า jerry นี่เองนะครับโอ้โหนะครับพลังแกนะครับไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับนิ้วชี้ของแกนี่เปรียบดังนิ้วของนนทกนะฮะชี้ไปที่ใครคนนั้นต้องตายกันเลยทีเดียวนะครับนะแม้แต่ท่านเทพอาเรสก็ยังไม่สามารถทนได้นะแต่คนที่ทนได้นั้นมีอยู่คนเดียวนะฮะอย่างพี่ชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ของเรานั่นเองนะครับ SCP หกแปดสอง ของเรานั่นเองนะครับไม่ใช่แค่ทนได้อย่างเดียวนะฮะปราบ jerry ได้ด้วยเลยนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปการรีวิวแบบนี้นะครับถ้าน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามนะครับกดติดตามช่องพี่สมบอยที่ด้านบนนี้ได้เลยเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ